สวัสดีครับพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะก็มาช่วยไม่ใช่มาช่วยมาดูค่ะ มาดูงานค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาช่วยงานของานแจกข้าวของพ่อเนาะอันพ่อซาบัวไลพี่น้อง เพิ่งมาฮอด มานำหลังแต่ก็มาเด้อค่ะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่โรงครัวกำลังสลวนวุ่นวายอยู่ค่ะ เผาหนังพี่น้องเอ้ย ไฟก็จังแม่นบ่ลุกก็แท้เด้เนาะ กำลังต้มซี้นต้มไข่นึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย แกงเล้งแขกย่อแขกเนาะ ให้ก็นึ่งข้าวพี่น้องสามหวด แล้วก็จี้หนังเนาะครับ นี่แหละบรรยากาศโรงครัวก็วุ่นวายจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็จนหัวหมุนเลย มื้อนี้ยังบ่ได้หมุนหัวปานใดมื้อนี้ นี่คือช่วยกันค่ะ คนละไม้คนละมือ โอ้ ทางนี้บ่อนส่วยข้าวบ่ อันนี้บ่อนส่วยข้าวพี่น้อง อันนี้คือบ่อนอันตักแกง ตักลาบ ยอแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน มันมีอันแบบว่าแขกผู้มีเกียรติอยู่บ่วะ โอ้ ก็นั่งดีๆ เลยเนาะ ก็สิแงะหลายเฮ้ย หา โอ้ย ไปเนี่ย ป๊าด
แม่น มึงมามึงต้องส่วยเสิร์ฟ มึงสิแต่งตัวธรรมดาก็ไม่ใช่ตัวของมึง อ้าว นี่ <laughs> ฮะ
โอ้ย มาแก้เสื้อนี่ไหน เฮ้ย
จัดไป ใครจะมาต้าน
ข้อยก็เรียกว่ากระเทยแม่นผู้
เอาฟาดไปข้างหลัง
นี่ไอ้ผู้นี้นุ่งนี่ผู้ชอบมุงเฮิมนี่
เดินไปพูน เดินซื่อๆพูนเดินไปพูนแล้วก็เดินมา เออ ใครจะมาต้าน นี่ อืม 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 อ่า
โอ้ย นุ่งเสื้อนะเขาจะไปกินเขาจะไปอยาก
อืม กีบกระเหียเบิดไปหาเห็ดแล้วมันเหีย
ไปหาเห็ดจะไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดเลย
เสื้อตัวนี้เขาจะยืมไหม ใช่
ใครจะมาต้านฮะ อืม
วันนี้เราจะมาช่วยนะคะมาช่วยกิจ เพราะพอดีวันนะโอ๊คฝากไว้อยู่บ้านไม่ฝากไว้อยู่เกาหลีอยู่ไม่ได้ไปเอา
อีหยังก็
นะโอ๊คยังฝากไว้อยู่เกาหลียังทันมีเงินไปเอา
นมนะ ยังฝากไว้น้ำหมาอยู่
อลังการมาก
เอาขนาดมดลูกมึงก็ยังฝากไว้น้ำหมา
แม่อยู่ตรงนั้นฝากไว้ก่อน
อืม สาครมึงออกมาแม่จังหัน ในใส่อันทงกูนั่นทงห่อกูนั่น ใครจะมาต้าน อืม อืม อ่า เลิศค่ะคุณ เข้าหัวควันมุสนานเลยอีหนู ฮะไอ้มึงไปหาล่างถ้วย มันไม่ใช่ เออ เออ หน้าที่มึงต้องเสิร์ฟ อืม มันโมแมนแนวได้ว่าสิสุหัวมึงเข้าล่างถ้วยนะ มึงอย่าเสิร์ฟผิดโต๊ะเด้อหนู อย่าเสิร์ฟผิดโต๊ะเด้ เบิ่งดีๆ
เนาะ เนาะ
เออ ไปแล้วก็เอิ้นถาม
กินบ่เบิด เอานะ
เอิ้นถามว่าลงไส บ่อนใดบ่พอก็ถามเขาเจ้า บ่าวดุยพาเมียไปนำก่อนนะ ดุย พามันไปแน่ เลิศค่ะ ใครจะมาต้านฮะ นี่แน่ เออ <laughs> นางก็ย่างไปหาบ้าน <laughs> นางเอง เออ เออ สีสันของงานพี่น้อง เออ เขาอยากจับนมนาง เต้นบ่พอแล้ว เต้นหนึ่งพะเล่นไพ่
บ่ตำ บ่ตำ
เต้นบ่พอ โพสสวยๆ บ่นั่นแหละ สิแคปภาพนี่ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปให้สุด ไปให้สุด อะไร เกิบ เกิบบ่ผ่านเลยว่ะ อีหนู ผู้บ่าวแอบยิ้มใส่มึงอยู่เด้อ กูเห็น กูเห็นในกล้อง เออ <laughs> ไม่แคร์ มันสิไปไสบาดนี้ หือ ป้า ตัวสายตาประสาสีเพ่งสิมาหามัน เออ แขนเสื้อก็ผ่าเสียโตะ <laughs> อีหนาวมึงลากใส่กันอยู่ <laughs> ถึงน้ำแกงเพิ่นนะ แขนเสื้อมึงนะ บ่ได้ยัง สายตาประชาชีเพ่งมาที่นาง เอ้า มันไปไสแหละ เกิบมึงบ่ผ่านวะ เออ ใส่ตัวนี้แล้ว ถูกต้อง แม่น ที่สุด ที่สุดคือที่สุด ยอดเยี่ยม เลิศ พ่อใหญ่นี่ลาวว่าเฮ็ดปานผู้หญิงบ่ได้แท้ผู้ชายลาวว่า ลาวงง อ่ะ กั้งให้มันแหน่ กระโตกกั้งให้ เออ แบบนั้นแหละหนู ใครจะมาต้านคะ หืม เฉิดฉายภายในงาน เดินมา ถามแขกพร้อม เขาเจ้าอยากได้หยังก็ถาม <laughs> กินข้าวก็บ่เป็น กินข้าวแขกก็ได้ <laughs> แขกสิบ่อิ่มข้าวย้อนมึง
ข้าวบ่ลง สมจัก
กูว่าแซ่บโพด
ข้าวลงอย่าบอก
ถามเขาเจ้าติแหละ <laughs> เออ แนมมาดูฮะ หนู โอ้ย ปากบ่แดงปานใด เติม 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 เติมอยู่บ่อนนั้นแล้ว บ่อนนั้นแหละ ไม่ได้ซ้อฮะ หันหน้าไปทางแขกผู้ที่เติมปากอะ หันหน้าไป <laughs> มั่นใจค่ะ เลิศ กูอยากเข้าถามหาเกิบนะมึงอยู่เดี๋ยวนี้นะ เกิบไผ เออ ใส่ไปโลด แม่นเกิบพวกมึงบ่ เกิบพวกมึงติ
เอาผ้าถ่านมาหาย
ฮะ กระโตกมึงไปใส่ละบาดนี้ <laughs> ไปค่ะ ไปเอากระโตกใหม่ เอาใหญ่กว่าเก่าด้วยบัดนี้นะ เอาใหญ่กว่าเก่ากระโตกตีนนั่น เออ ว่าสิให้มาอันแต่เช้าพู้นพี่น้อง แต่ว่ามันหากะแล้วเวียก เออ
มาเอาโต๊ะจีน
โอ้ มึงมาแล้วติ
มาแล้ว
แดดจะเพิ่นแดดจะมาใส่แต่เด็ก
โต๊ะใด ลงให้ถืกโต๊ะ เสิร์ฟงามๆ แขกจั่งสิกินแซ่บ เสิร์ฟงามๆ เด้อ ถามแขกพร้อม อาหารกับข่อยนะอันใดแซ่บ ถามแขกมึงดูหา อาหารกับข่อยเนี่ยอันใดเป็นตาแซ่บกว่ากัน เออ <laughs> เออ เลิศค่ะ อีหนู สิปิดคลิปแล้วเด้อนี่ สิปิดคลิปแล้ว เฮ็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้อง เออ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม จัดไป หมุน เชิด ไปพู้น เออ มาเจอตัดหน้าเด็กน้อยเซอร์กระโตก <laughs> อีเน่ามึงเอ้ย มาเจอตีหน้าเขาซะกระโตก <laughs> โอ้ย